น้ำยากันสะเก็ดไฟเชื่อม หาไว้ใช้เองง่ายๆเลย โดยที่เราไม่ต้องซื้อให้เสียตังค์สักบาทเลยครับ นี่นะครับก็คือเหล็กเพจหรือชิ้นงานก่อนทำการเชื่อมนะครับ ก็จะเห็นว่าเรียบเนียนแบบนี้เลยนะครับ ส่วนตัว น้ำยาที่ผมนำมาใช้นะครับผม ก็คือตัวนี้เลยนะครับ น้ำมันเครื่องเก่าของเรานั่นเองนะครับผม หลังจากที่สเปรย์ฉีดพ่นกันสะเก็ดไฟของผมหมดนะครับ ผมก็ได้ทดลองเอาน้ำมันเครื่องเก่าตัวนี้นะครับ มาใช้งานแทนนะครับ แล้วก็ติดใจนะครับ ไม่ซื้อสเปรย์มาฉีดพ่นอีกเลยนะครับ ก็ใช้ตัวนี้ตลอดเป็นตัวช่วยกันสะเก็ดไฟได้ดีมากๆเลยนะครับผมนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแบ่งครึ่งนะครับ ก็จะทาน้ำมันครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ไม่ทาครึ่งหนึ่งนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นอย่างชัดเจนนะครับ ว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ นี่นะครับก็ใช้ ผ้านะครับ หรืออะไรก็ได้นะครับเอามาจุ่มน้ำมันแล้วก็ลูบนะครับผมแบบนี้ครับ นะครับ เราก็ลูบไปตรงชิ้นงานนะครับ เพื่อที่กันไม่ให้สะเก็ดไฟที่หล่นมามันติดกับชิ้นงานของเรานะครับ ก็ลูบไปบางๆนะครับ ไม่ต้องหนามากนะครับ แค่นี้เองนะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวมาทดลองเชื่อมนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็จะมาสังเกตดูว่า ตัวไหนนะครับสะเก็ดไฟจะติดน้อยกว่านะครับ ก็นี่เลยนะครับ หลังจากที่ทำการเชื่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับผม ตัวนี้นะครับ เวลาสะเก็ดไฟนะครับ มันมาโดนน้ำมันที่เราทาไว้นะครับเขาก็จะกระเด็นออกนะครับ ไม่ค่อยติดนะครับผม ตัวนี้นะครับเขามาโดนเนื้อเหล็กแล้วเขาก็จะติดอยู่กับเหล็กเลยนะครับ ไม่กระเด็นไปไหนนะครับ เดี๋ยวใช้แปรงลวดนะครับ ขัดดู อันนี้เลยนะครับ หลังจากขัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ ขนาดใช้แปรงขัดแล้วยังไม่ออกนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ออกนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ ใช้แปรงขัดนะครับ ออกไปหมดแล้วนะครับ มีส่วนน้อยมากนะครับ ที่ยังติดอยู่นะครับ ที่เป็นเม็ดใหญ่ๆนะครับ เนี่ยออกง่ายนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าอย่างนี้นะครับ ออกยากครับ เพราะว่ามันติดอยู่กับ ชิ้นงานของเราเลยนะครับ เราต้องใช้เกียงนะครับ มาคอยแซะออกนะครับ แบบนี้ถึงจะออกครับ นี่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ผมก็มาแนะนำเทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ เวลาเชื่อม ลวดฟักคอนะครับ แล้วมีสะเก็ดไฟมากนะครับ เราไม่ต้องไปซื้อสเปรย์เลยนะครับ ผมโดยที่ใช้น้ำมันเครื่องเก่านะครับ ที่ใช้แล้วนะครับ แบบนี้นะครับนำมาลูบชิ้นงานของเรานะครับ ลูบบางๆนะครับ ไม่ต้องลูบเยอะนะครับ ผมเนี่ยนะครับ ก็จะ ชิ้นงานของเรานะครับ ก็จะออกมาสวยงามได้ดีนะครับ เราไม่ต้องมา คอยใช้แปรง ขัดตลอดนะครับ ผมนะครับ สวยๆเลยนะครับขี้เหล็กไม่ติดนะครับเพื่อนๆก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะครับ ผมอันนี้ก็ผมใช้งานอยู่ประจำนะครับ ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้สเปรย์นะครับ ไม่ต้องเสียตังค์นะครับ ผมประหยัดงบไปได้อีกเยอะเลยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ